ติดแล้วพี่น้องครับโอ้ยกำลังสิไปกำลังสิกลับบ้าน เห็นหลักมันดินครับ เมืองติดหรอข้าวเดียวไปไหน เรียบร้อยครับผมหลังนี้พี่น้อง นี่ครับผม สวย กดจงยอง กดจงยองครับผม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีตอนโอ้ยเกือบทุ่มหนึ่งครับผมพี่น้องวันนี้ สวัสดีกันตอนยามคืนเลย พอดี ติดธุระครับผม นี่ขี่เดียน ขี่เดียนครับผม ขี่เดียนออกน้อง ถามมาใส่เบ็ดถือกบครับนี่ เดี๋ยวเก็บขี่เดียนก่อน พามาใส่เบ็ดยามคืนครับผมพี่น้องนี่เขาใส่ไว้ตะวางแดงนะครับถือแล้วครับหลังหนึ่งนี่ เห็นบ่ ใส่เบ็ดสูตรปักหัวครับผมพี่น้องโอ้กบตัวใหญ่ตัวนี้ เมืองลักษณะการถือเขาของสี่เลยนี่ มาใส่คำๆครับพี่น้อง นี่ครับผมวิธีใส่ เบ็ดสูตรปักหัวด้วยครับ เอาเบ็ดมาเพิ่ม10 กว่าหลังพี่น้อง ได้กบแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวใส่เบิ้งจักหลังสองหลัง ตอนนี้ทุ่มหนึ่งครับ ออกมายามคืนเลย ยามเว้นติดธุระ ครับวิธีใส่ ก็เสียบแบบนี้ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวนี้ใส่กบก่อน กบถือเบ็ด ใส่ไว้หลายหลังอยู่ตะวางเว้น กบหลายบอกเลย นี่เขาใส่ไว้กินแย่จนหมด เดี๋ยวอีกจักชั่วโมงหนึ่งที่มายาม ใส่เครื่องตัวพอ เดียมดทั่วหลังแล้วพี่น้องเขาใส่ไว้วางแรง นี่ก็ห้อยถือได้ครับนี่ ใช่ไหม สูตรปักเบ็ดลงอย่างที่ ชึบ นี่ครับผม ไปขอตัวใส่ก่อน มาคำเลยมันนี่ ยากครับผม เดี๋ยวขอใส่ก่อน ยามคืนมาใส่ยามคืนนี่แหละ เดี๋ยว พามายาม โอ้ยกบตัวใหญ่พี่น้องถืออีกแล้วครับผม นี่ใส่ไว้ตะวังแรงเลยครับนี่ มึงครับผม มันกบหน่อยเลยพี่น้อง รุ่นนี้ใหญ่แล้วครับนี่ มึง ใส่เบ็ดหัวจมนี่ ปักเข้านี่เลยครับนี่ ใส่ไปน้ำยามไปน้ำ ถือคัก สูตรนี่เด็ดเลยบอกเลยครับว่าเด็ด กำลังไล่ใส่เบ็ดอยู่ ตัวที่สองนะครับ ยี่ตัวงาม ไปลุยต่อ โอ้ยพี่น้องบ่ได้มายามครับมัน ถือจนตายตุกกบใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งครับนี่ รุ่นใหญ่เลยครับผม นี่ มันมีรุ่นใหญ่อยู่เลย เสียดายแท้ ตัวใหญ่เลย ใส่ไว้ไหมครับ โอ้ ถือดีครับใส่สูตรนี่ ตัวบักย่างไงแมว สองตัวเลยพี่น้องตัวหนึ่งบริไทยเมืองนี่ รุ่นนี้ เดี๋ยวไปแพร่ไว้ เอาไปย่าง ถือซี่ตัวเลยเด้ ไปใส่เสริมกัน เอามาอีก10หลังมาใส่เสริมให้มันหมดเลย ถืออีกแล้วครับผมพี่น้อง ถืออีกแล้วครับ นี่ กบตัวงามเลย นี่ครับผม อันนี้ใส่ไว้แต่ตอนบ่ายผมเลยครับเนี่ย คุณเสียงกบ ได้หลายตัวเหรอ แค่มาใส่ซื่อๆเลยนี่ กบเต้นลงเต็มอยู่เนาะ ตอนว่าใส่ได้ไปแล้วหาครับ อีก3นี่มี2ครับมันตาย ต้องเอาไปย่างไว้ กบหน่อย ตัวนี้บ่หน่อยเด้อพี่น้อง มึง ตัวนี้กบใหญ่เลยครับ เดี๋ยวค่อยมายาม ประมาณ2 ทุ่มเดี๋ยวมายามครับผม ติดแล้วพี่น้องครับอุ้ยกำลังสิไปกำลังสิกลับบ้าน เห็นหลักมันดินครับ เมืองติดหรอข้าวเดียวไปไหน เฮียงไฟเมืองเห็นหลักดินก็เลยมาเมือง ถือแล้วครับใส่เยียไปเมื่อกี้ ไอ้เยีย ดับแนวแถกบ แป๊บเดียวพี่น้องเดี๋ยวมายามครับผม เดี๋ยวมายาม นี่ยางมาเมืองก็คือเห็นหลักมันดิน สวัสดีตอน2 ทุ่มกว่าๆพี่น้อง เดี๋ยวเวลามายามเบ็ดแล้วครับผม นี่รอบแรกได้ไป หา6 ตัวแล้ว ตอนมาใส่ มาลุ้นกันเมืองตอนมายามครับ โอ้ยห้อยหลุดหรอวะนี่พี่น้องเมือง ห้อยหลุดครับ พยายามซาบ่นี่ ไปกินเข่าวอยู่ว่าหัน โอ้ย เหยื่อหมด คือมันฮู้แล้ว คือบ่ถืก ให้วัยรุ่นมื้ออื่นเช้า โอ้ย หลังนี้ก็เหยื่อหมด หลุดละวะครับนี่ จั่งฮอยหลุดเลย แม่ คือจั่งฮอยหลุดไหมครับ เบ็ดเท่าหลายดอก ไป เดี๋ยวถืกหลังใดไทยเมืองครับผม เรียบร้อยครับผม หลังนี้พี่น้อง นี่ครับผม สวย ไปโดนโพดเมื่อกี้ เป็นชั่วโมงเลย กบหลุดหมด เสียบแง่ไว้ลุ้นมื้ออื่นเช้า โอ้ เหยื่อหลุด เสียบตรงหัวมันเลยครับ ตัวยาวๆ หลุด เอากบไง บ่หลัง <coughs> ขออภัยครับผม โอ้ย ของอันนี้หลุดตัวนี้ เรียบร้อยอีกแล้ว หลังนี้ เล็กๆ ครับผม เล็กๆ น้อยๆ ตัวที่สองครับรอบนี้ สูตรนี้ถืกดีพี่น้อง โอ้ย ต้นเขามุนเบิด ห้อยมันถือก พันกอเขามุนเบิดพี่น้อง อู้นี่ถือกหลังนี่ถือก หลังนี่ก็ถือกครับผมกบน้อย สองหลังเลย โอ้ นี่ครับผม ถือกนี่มีแต่เข่าทั้งขางเลย ตัวบ่ใหญ่ปานไหน เปลี่ยนเหยื่อไว้ครับ โอ้ ถือกดีครับพี่น้อง สูตรนี้ถือกดี หลังตรงขามนี่ก็ถือก นี่ครับผมตัวบ่ใหญ่ดอก เอาเดี๋ยวใส่เงียก่อน ใส่เงียไว้ก่อนครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยหลังนี้ ตัวใหญ่เลยครับ ใส่ดีครับตัวนี้ นี่พี่น้อง ตัวงามเลยตัวนี้ แจ๋ว โอ้ เป็น10เลยได้พี่น้อง เฉพาะ รอบนี้ รอบมาใส่ก็ได้ไปหา ถือว่าหลังนี้ นี่ว่าถือครับผม เอาอีกแล้วครับผม น้อง นี่ เอาอีกแล้วครับ ใส่เหยื่อเก่าเลย ที่เด็ดบอกแล้ว ได้ 6 แต้มครับ รอบนี้ มายาม รอบมายามได้ 6 แต้มพี่น้อง รอบมาใส่ได้ห้า เพราะว่ามีของเก่ามาใส่เพิ่มไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันพี่น้อง สิได้จักแต้มครับผม ติดตามกันเบิ่ง ฝนกะฮ้องมาแล้ว ฟ้าฮ้องมาแล้วครับผม พู้นน่ะ เจอกันมื้อเช้าครับ เดิกแล้ว สิประมาณ 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง เข้าบ้านก่อน พอได้อยู่ได้กินอยู่
สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้องครับ 6 โมงเช้า ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วครับผม นี่ผลงานเฮามาใส่ตอนประมาณทุ่มหนึ่งครับ เมื่อคืนนี่ อู้ ถืกเลยครับ หลังแรกพี่น้อง นี่ หลังนั้นถืกบ่ บ่ถืก นี่ครับผม พี่น้อง หลังแรกเฮาเป็นไงครับ ค่าหยัง นี่ครับ แต้มแรก เนี่ย มันเข้านี่เลย ใส่สูตรนี่ บ่หลุด หลุดยาก หนึ่งแต้ม เก็บ ไม่ หลังนี่กอเข้าเพิ่นหมุนเหมิดพี่น้อง ห้อยมันถืกตัวนี้ โอ้ย ห้อยมันดิ้น ดิ้นจนหลุดครับผม กอเข้าหมุนเหมิดเอาโลด กอเข้าเพิ่นพี่น้อง มึง ห้อยดิ้นจนว่า ไม่ หลังนี่กอเข้าคือกัน ไม่ ตัวใหญ่ตัวนี้ ทำพ่อแม่น พี่น้องครับ โอ้ย ทำพ่อกอเข้าเพิ่นหมุนครับ ตัวใหญ่ครับผม นี่ มึงพี่น้อง มึงกอเข้าเพิ่นเอาโลด ถืกว่าบ่นี่ เออ กอเข้าหักเลย กดจ่องยอง กดจ่องยองครับผม ใส่ใหญ่เหรอพี่น้อง กบใส่ใหญ่แล้ว ตอนมาใส่ยามเว็นก็ได้ใส่นี่อยู่เด้ สองแต้มแล้วตอนเช้า โอ้ยมึงมัน นั่นเบ็ด ที่เด็ดเลย มึงมันพัน ไปครับ เอ้ยมีแต่ห้อยเถียก เถียกจนหลุดพี่น้อง วันถือคู่หลังละไป แต่ว่ามันหลุดว่ะย้ำมือเศร้า ไอ้ขอเก็บก่อนครับ แต่นะกบยังเต้นลงเต็มอยู่ เอาอีกแล้วครับ เล็กๆน้อยๆพี่น้อง เล็กๆน้อยๆ ของหญ้าของหยังไปทั่ว รุดยากใส่สูตรนี่พี่น้อง รุ่นนี้ละลายพี่นี่ ก็ถือ จุดหลุด มายามฝ่ามันก็ หลุดแล้วพี่น้อง อันนี้หมดคืนเนาะถิ่มใส่ถิ่มไว้ไหม บ่ถือ บ่ถือครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ก่อเขามุนเอเร่บ่พี่น้อง นี่ก่อเขาเพิ่น เฮ็ดดีๆกัน เฮ็ดให้เพิ่นดีๆกัน <laughs> พี่น้องครับอู้หลังนั้นจนตาย ขาดตีนั่น มึงครับผม กบตัวงามเลยครับนี่ อู้หลังนั้นจนตายครับ ห้อยเถือกมันปุ้ย เจ้าของน้ามาแล้ว อู้หลังนี้ก็ถือก นี่ครับผม พี่น้องเล็กๆน้อยๆ ตัวที่5ที่6นะครับ อึ๊บนี่ เมื่อหลังนี้ไปยังค่อยตายพี่น้อง โอ้ถืองูกินครับ หัวหลอนเมดนี่ นี่ครับผม งูกินด้วยนี่ งูกินเบ็ด เออ กบตายเลยเสียกบถิ่ม ซื่อๆ ไป เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ โอ้แม่นอยู่ครับเขาเป็นงอกๆอยู่ จ้างมือเดียวกันแล้วนะครับนี่ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อย เฮ้ยเบียดเท่าขึ้นมาอยู่ไกลกันนะสิ คือบ่ได้ใช่ไกลกันปานนี้ครับ ไอ้ยา ไอ้ยาถือลากละวะนี่ เบ็ดลังนี่มาเท่าไหร่ เอ้ย หลังนี้มดแดงก้อยตายครับผม นี่ โอ้ ตัวอย่างใหญ่พี่น้องครับ โอ้ มึง มดแดงก้อย เสียดายเด้ เอาคือเก่านะครับ เสียดายมัน ล้างเบ็ดก่อนพี่น้อง ล้างกบนำ เอเล่ครับผม เอเล่ครับ บอกแล้ว ที่เด็ดครับสูตรนี่ โอ้ จางแฮง นี่แหละครับผม ผลงานเฮามื้อนี้ ทั้งยามคืนยามเว็น ทั้งยามคืนยามเช้า ยามเว็นคนละส่วน หมอหันก็ได้ประมาณ 7-8 ตัวครับ มื้อคืนนี่ได้ 10 กว่า 10 กว่าตัว เพราะว่ารอบมาใส่ก็ได้ห้า รอบมายามได้หกมั้ง รอบนี้อีกเจ็ด <coughs> ถือว่าได้การอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ เอา จังได๋ก็ ได้เยอะ กบน้อย ใส่เบ็ดกบครับ นี่แหละครับผม ผลงานเฮา แจ๋ว เอาหัวปักลงครับ หัวปลายนี่ เบ็ดธรรมดานี่นะ แต่ว่าเอาหัวปักลงครับ ถืกดีตะไน แบบหอยมันบ่กินแล้ว แบบหอยมันฮู้ครับผม แล้วก็มันโดด โดดเฮ็ดให้เหยื่อขาดแล้วมันก็บ่ติดปาก กบมันตัวน้อยอยู่ ถ้าแบบหอยนี่ตัวใหญ่สิติดดีอยู่ครับ เพราะว่าปากมันใหญ่ มันตัวใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็นกบน้อยแนะนำให้ใส่สูตรผมนี่แหละ หรือว่าเบ็ดล้าน เบ็ดล้านครับ เบ็ดปักกันละ เฮ็ดแบบนั้น แต่ว่าเฮาบ่มีเบ็ด เฮาบ่ได้เฮ็ดเบ็ดแบบปัก เฮาก็เลยใส่เบ็ดธรรมดา ใส่ได้ผลคือกันพี่น้อง นี่แหละผลงานครับผม นี่ประมาณเกือบโลแล้วครับนี่ ไป ขอบคุณหลายๆครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ ใส่เบ็ดกบอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง อาจสิมาซ้ำไม้นี่อีก เพราะว่ากบมันหลาย กบเริ่มตัวใหญ่แล้ว นี่เห็นบ่ ได้บักใหญ่พร้อม ไป ขอบคุณหลายๆครับผม สวยแล้วไปเฮ็ดงาน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆครับผม ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ แจ๋ว ใส่เบ็ดยามคืน